สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาดูแต่ละปีนักษัตร มาดูแต่ละปีนักษัตรว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะในแต่ละ เดือน ในแต่ละเดือนเริ่มเดือนมิถุนายนนะคะภายในเดือนมิถุนายนเนี่ยในเดือนมิถุนายนเนี่ยเราจะเป็นยังไงดูแต่ละปีนักษัตรนะ โชติฉลูขาลเถา มะโรงมะเสงนะอ่ะ ขอพรก่อนนะจ๊ะขอพรกันก่อน โอมสิกเนสายนมหาขอความแม่นยำจงมาเกิด คลิปนี้นะคะคลิปนี้เดี๋ยวขอวางข้างนอก คลิปนี้นะคะจะเป็นของคนเกิดปีชวดนะคะของคนเกิดปีชวดจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างหลายคนเวลาดูดวงนะเมย์แนะนำก็ดูหลายๆอย่างประกอบนะคะอย่างเช่นวันเดือนเดือนก็คือกลุ่มราศีเนาะแล้วก็ปีก็คือตามปีนักษัตรแล้วก็เอามาประกอบกันนะจ๊ะ นะอันนี้ก็จะเป็นของ ปีชวดนะ เดี๋ยวเปิดไพ่ใหญ่นะพอดูทั้งเดือนว่าเป็นยังไงนะในเดือนมิถุนายนนี้เราจะเป็นอย่างไรนะคะคนเกิดปีชวดนะ ภาพรวมทุกเรื่องนะคะภาพรวมทุกเรื่องนะจ๊ะการดูดวงย้ำเสมอดูเป็นไกด์ไลน์นะคะอย่าดูเพื่องมงายเกินไปนะคะดูเป็น guideline เป็นแนวทาง <coughs> ดูเป็น guideline ดูเป็นแนวทางนะคะ อะไรที่ต้องระวังเราก็แค่ตั้งสติมีสติในการตั้งรับหรือรอบคอบมากขึ้นปัญหามันจะได้ไม่เกิดหรือถ้ามันเกิดมันก็จากหนักเป็นเบา นะ จงดูอย่างมีสตินะคะคนเกิดปีชวดนะ บทสรุปสวยคือสวยนะจ๊ะบทสรุปเหนื่อยเหนื่อยเนาะ ในเดือนมิถุนายนบอกเลย ในเดือนมิถุนายนค่อนข้างที่จะเหนื่อยอะเริ่มจากใบแรกนะคะเริ่มจากใบแรก เน้นเห็นหน้าแม่หมอเนาะไม่ได้เน้นเห็นหน้าไพ่เพราะไงต้องหยิบชูอยู่แล้วนะ <laughs> อ่ะเริ่มจากใบแรกนะคะที่บ่งบอกถึงตัวตนชัดเจนนะคะในเดือนมิถุนายนนะต้องบอกคนเกิดปีชวดเนี่ยไม่ต้องไปคิดอะไรไม่ต้องไปฟุ้งไม่ต้องไปเพ้อเจ้อทำปัจจุบันให้ดีอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดนะคะแต่บอกก่อนเลยว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยและค่อนข้างที่จะมีความ เป็นตัวของตัวเองยิงนะคือ ไม่ไหวแล้วแต่ก็ไม่ของ้อไม่ขอพึ่งอะไรใครนะคะนี่ด้วยความยิ่ง และเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงเก่งซะทุกอย่างปัญหาลุมเจอปัญหาหนักเข้ามา เขาเรียกว่าไม่ขอความช่วยเหลือจากใครอะเอาง่ายๆนะนี่คือบทสรุปเลยบอกว่าในเดือนมิถุนายนเนี้ยบอกเลยคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะ เหนื่อยทุกเรื่องนะอ่ะบอกแล้วนะอยู่กับปัจจุบันนะไม่ต้องไปมโนทำปัจจุบันให้ดีมันส่งผลคุณตลอดตลอดอยู่แล้วส่งผลอนาคตอยู่แล้วนะคะและไม่ต้องไปคิดไกลไม่ต้องไปฟุ้งนะคะอ่ะต่อไปไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะสิ่งที่เราทำมามันเริ่มเห็นผลงานนะคะมันเริ่มเห็นผลงานหรือเงินที่เราฝากมันเริ่มจะออกดอกออกผลดอกเบี้ย นะคะเป็นลักษณะนี้ไพ่ของการรอคอยจริงแต่เรียกว่าการรอคอยแบบเก็บผล นะคะ มีเริ่มแบบในสิ่งที่เราทำไปในสิ่งที่เราสร้างไปเริ่มมีรายได้เข้ามาหาเรานะคะในเดือนมิถุนายน สิ่งสำคัญไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้มีความรอบคอบนะคะขอให้มีความรอบคอบ รู้จักที่จะวางแผนนะคะรอบคอบและรู้จักที่จะวางแผนนะคะอ่ะอย่าพลีผลามอย่า เขาเรียกอะไรอย่าใจร้อนนะคะอ่ะโอ้ยไพ่เหนื่อยอุปสรรคค่อนข้างที่จะมาค่อนข้างที่จะหินแต่ในสิ่งที่ทำสำเร็จไหมสำเร็จอ่ะถ้ามองแต่อุปสรรคใหญ่เหมือนกันนะคะอุปสรรคใหญ่เหมือนกันแต่ถ้ามองถึงความสำเร็จสำเร็จไหมสำเร็จแต่กว่าจะฝ่าฟันได้นะคะเหนื่อยหนักนะเหนื่อยหนัก ชอบทำอะไรที่มีความเสี่ยงน้อยนะคะชอบทำอะไรที่มีความเสี่ยงน้อย หรือแบบ อะไรที่ต้องไปแบบลงทุนเยอะๆเราก็ไม่เอา เพราะเราคิดว่าเราอยู่ตรงนี้มันดีที่สุดแล้วนะคะในเดือนมิถุนายนคนปีชวดจะเป็นลักษณะนี้นะคะไพ่อดทนเข้มแข็งออกมานะคะแต่อยู่บนหลังเสือแล้วลงยากไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่เขาเตือนแล้วว่าต้องอดทนและเข้มแข็งนะในสิ่งที่ตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะฝ่าฟันมันไปให้ได้มันบอกแล้วไพ่ดูที่ไพ่บทสรุปก็ได้นะคะ หญิงแกร่ง คนเป็นคนแกร่งว่าง่ายๆเป็นคนแกร่งนะคะ มาดูปัญหาที่ปัญหาต่างๆใบนี้คือไพ่ของการรอคอย ไม่ใช่จังหวะและเวลาของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำอย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อนหรืออย่ารีบ ต้องทำเลยทันทีทันใดใจเย็นๆเขาบอกแล้วว่าให้รอบคอบ นะคะเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นมา คุณจะเหมือนตัวคนเดียวแล้วต้องคิดเองอะไรเองแล้วด้วยความที่ตัวคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจปัญหาลุมเข้ามาสารพัด ต่อให้มีใครเข้ามาคุณก็ ไม่ขอให้ใครช่วยนะคะในเดือนมิถุนายนนะคนเกิดปีชวดมีเกณฑ์ทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะด้วยตัวคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง นะคะไม่ฟังใครแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือคนที่ทำ ไม่ใช่แค่อายุเยอะกว่าเราแต่อาจจะเป็นเพราะอายุงานเยอะกว่าเราหรือเป็นระดับหัวหน้างานก็ได้นะคะ การเงินมีเข้ามาดีไหมดีนะ แต่มันมีความรู้สึกเหงาหงอยเขาเรียกว่าเหมือนตัวคนเดียวเหมือนแบบ หาเงินได้อะไรได้เข้ามา ต่อให้มีแฟนต่อให้มีคนรักต่อให้มีคนรอบข้างบางครั้งเรารู้สึกว่าเราเหมือนตัวคนเดียวนี่คือพูดถึงความรู้สึกแต่ถ้ามองเรื่องการเงินดีไหมดีนะคะบทสรุปบอกแล้วไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยปัญหาเยอะไหมเยอะนะคะฝ่าฟันได้ไหมได้ แบบเสียงแผ่วเบานะคือกว่ามันจะสำเร็จไง <sighs> เข้าใจอารมณ์ใช่ไหมอารมณ์แบบเนี้ย นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสรุปให้ดูเลยนะว่า ไพ่ ในเดือนของมิถุนายนที่เกี่ยวกับเงินนะที่เกี่ยวกับเงิน ถามว่าการเงินคุณเป็นไง รอเก็บเกี่ยวค่ะจะลงทุนอะไรเพิ่มไหมฝันไปเถอะอย่าฉันไม่ลงทุนอะไรเพิ่มแล้วเพราะฉันเชื่อว่าสิ่งที่ฉันอยู่ตรงเนี้ยมันโอเคแล้ว แล้วก็รอที่จะเก็บเกี่ยวผลถามว่าสุดท้ายแล้วโอเคไหมโอเคแต่ ปัญหาก็พอสมควรนะจ๊ะ อย่าลืมนะใบนี้คือบทสรุปในเดือนของมิถุนายนนะคะอ่ะพูดถึงการเงินต่อไปพูดถึงการงาน การงานคุณนะต้องบอกเลยว่าการงานมีไพ่มาใบเดียว สำคัญเน้นเลย จะทำอะไรก็ตามแต่วางแผนให้ดีๆรอบคอบให้มากที่สุด นะคะรอบคอบและวางแผนนะความรักความรู้สึกล่ะความรักความรู้สึกอ่ะ มาใบเดียวเลย นะความรักความรู้สึกมาใบเดียวเหมือนกัน เขาบอกว่า อย่าไปฟุ้งใครที่เข้ามาดีกับเราแล้วคิดว่าเขามีใจคิดว่าเขาแบบต้องดีกับเราแน่ๆอย่าไปฟุ้งอยู่กับปัจจุบันนะอยู่กับปัจจุบัน มีสตินะจ๊ะมีสติ อ่ะดูเรื่องอุปสรรค แม่จะประคุณลุนช่องแม้กระทั่งบทใบสุดท้ายยังเป็นไพ่อุปสรรคไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับอุปสรรค นะคะนั่นหมายความว่าปัญหาคุณน่ะดูแค่2ใบเนี้ย โคตรใหญ่เลย นะ ราชาดาบราชินีดาบ ไพ่ปัญหาแบบลุมมากถามว่าคุณทำสำเร็จไหม คุณแก้ปัญหาได้ไหมคุณแก้ได้นะคะด้วยตัวคุณเป็นคนที่แข็งอยู่แล้วเป็นคนที่แบบพร้อมลุยพร้อมฝ่าฟันอยู่แล้วไม่แบบเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครยื่นมือมาช่วยหรือจะให้ฉันไปง้อใครฝันไปเถอะอย่า นะคำเดียวเลยฝันไปเถอะอย่า ดังนั้นถึงบอกไงว่าการที่คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงนะคะ คุณเลยไม่ฟังใคร มีเกณฑ์ทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือระดับหัวหน้างานอ่ะนี่ก็ชัดเจนนะ ระดับหัวหน้างาน นะคะ หรือคนที่อายุเยอะกว่ารุ่นพี่เราหรือคนที่อายุงานเยอะกว่าก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ขอให้ใจเย็นๆสำคัญคือต้องมีสตินะคะถามว่าภาพรวมแล้วของคนเกิดปีชวดดีไหมในเดือนมิถุนายนนี้ไม่มองว่ากลางๆนะคะไม่มองว่ากลางๆแต่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่นะคะค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่ก็ ขอให้มีสติ ตั้งรับกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดนะคะ ก่อนที่มันจะเกิดสำคัญหนึ่งคือเราต้องมีสติและรอบคอบไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะ ถามว่าปัญหาพวกนี้มันจะเกิดขึ้นไหมถ้าเรารอบคอบไอ้ที่ถ้ามันเกิดจากหนักมันก็จะเบาลง แค่นั้นเองยังดีที่ว่า หนักๆไม่เท่าไหร่นะคะหนักๆไม่หนักอ่ะมาดูซิว่าไพ่ใหญ่อะไรออกไพ่ใบนี้เน้นในเรื่องของความอดทนและเข้มแข็ง จะลงทุนทำอะไรอย่าเพิ่งรอไปก่อน นะคะหรือคิดจะทำอะไร ใหม่ๆอย่าเพิ่งรอไปก่อนมันยังไม่ใช่จังหวะของคุณในเดือนนี้นะจ๊ะ อ่ะ โอเคจบสำหรับคนเกิดปีชวดนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ถ้าจะอยากติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามเมย์คือเพจ Facebook นะคะก็ฝากด้วยละกันนะจ๊ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ